ตีตารางนะคะ ห้ามตีตาราง มองตัวเลขอย่างเดียวอ้าว เขียนเลยข้อที่หนึ่งเขียนยังคะ เขียนยัง เจ็ดร้อยเท่าไหร่เอ่ย <laughs> เจ็ดร้อยเท่าไหร่ เจ็ดอยู่ในหลักอะไร ร้อยอ้าวนักเรียนเขียนเลยเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ต่อไปเขียนเป็นเลขไทยบรรทัดถัดมา เจ็ดร้อย ยี่สิบ สี่ เขียนคนละบรรทัด เขียนคนละบรรทัด ใช่เก่งมากค่ะ เจ็ดอยู่ในหลักอะไรคะลูก หลักร้อยตัดไปที่สไลด์ค่ะ สองอยู่ในหลักอะไรคะลูก สอง ผู้ชายไม่ตอบเลยเดี๋ยวจะหักคะแนนสองอยู่ในหลักอะไรคะลูก สิบ สี่อยู่ในหลัก หน่วยผู้ชายไม่ตอบเลยจะหักคะแนนทั้งกลุ่มเลย เวลาเขียนเป็นตัวหนังสือเขียนว่า เท่าไหร่คะ เจ็ดร้อย ยี่สิบสี่อ้าวบรรทัดที่สามเขียนว่าเจ็ด ร้อยขอโทษค่ะ เจ็ดร้อย เขียนยังคะนักเรียนชาย สงสัยโตขึ้นเนี่ยจะเป็นนักข่าวมั้งค่ะ ยี่ ยอยยีไม่เอกยี่ สอ อี บอ สิบเจ็ดร้อยยี่สิบ สี่สออีสีไม่เอก อ่าโอเค เขียนแบบนี้ โอเคไหมเข้าใจยังคะเสร็จแล้วหนึ่งข้อแล้วก็ขีดเส้นใต้ ใครมีไม้บรรทัดยาวๆบรรทัดสั้นๆไม่เอาคุณครูยืมหน่อย <laughs> เออสะใจดี อ้าวแล้วก็ขีดเส้นใต้ underline ขีดกี่เส้นนะเนี่ย underline หนึ่งเส้นเรียบร้อยแล้ว หนึ่งข้อเตรียมข้อที่ สองอันนี้ก็จะเป็นเส้นกั้นหน้าของนักเรียนใช่ไหมคะ ใช่ไหม เออ ทำได้ยังทีเนี้ย เออง่ายๆเนาะ อะไรนะคะลูก เออนั่นแหละ ใครทำข้อนี้ได้ได้ไปแล้ว เยอะไหม อยากได้ไหมเนี่ย อ่าใครเรียบร้อยแล้วข้อที่หนึ่งยกมือ รับไปเลย หนึ่งพัน คะแนน เอาละ ข้อที่สองทำเองนะทีเนี้ย ข้อที่สองอ่ะไปดูในสไลด์เลยค่ะ เก้าอยู่ในหลักอะไรคะเนี่ย หลักอะไรคะ มาเงียบไม่ตอบ หลักร้อยศูนย์อยู่ในหลักอะไรคะลูกสิบ สองอยู่ในหลัก หน่วย จำนวนใดก็ตามที่เขาไม่เอ่ย เช่น จำนวนนี้อ่านว่าอะไรคะน้องผู้ไหม เก้าร้อยสองหลักสิบมีไหม ไม่มีเขาเขียนเลขศูนย์ยึดหลักไว้เท่านั้นเวลาอ่านเราจะอ่านข้ามไปเลย เก้าร้อยสองเก่งมากค่ะ อ่านข้ามหลักไปเลยนะถ้ามีเลขศูนย์เนี่ย เขาแค่เขียนศูนย์ยึดหลักไว้เท่านั้น นะคะ ใครเรียบร้อยแล้วอุ้ยเก่งจุงเบย จะครบห้าข้อไหมเนี่ยห้าพันคะแนนเนี่ย เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้ว underline ขีดเส้นใต้ต่อไปเตรียมข้อที่ สามเอ่อปลายทางคุณครูจิมมี่สอนเร็วไปไม่เอ่ย เอาละ เดี๋ยวจะถามนักเรียนชายดีกว่าหนึ่งอยู่ในหลักอะไรเอ่ย หนึ่งอยู่ในหลักอะไรคะ
ใครบอกหน่วย
ไหน
ใครบอกว่าหน่วย
หลักอะไรคะ
หลักหน่วย
หลักหน่วย
น้อย
ทำไมต้องไปเชื่อเพื่อน เออเอาใครจะใครจะบอกแทนเพื่อนได้
เออจะเชื่อ ร้อยครับ
หลักร้อยสองอยู่ในหลักอะไรคะลูก
หลักสิบ
อู้เยอะมากแปดอยู่ในหลักอะไรคะลูก ฮะ อะไรนะคะ ก็นั่นไงหนึ่งอยู่ในหลัก หนึ่งอยู่ในหลักอะไรคะลูกนักเรียนหญิง หนึ่งอยู่ในหลักอะไรคะ ร้อยสองอยู่ในหลัก สิบ เพราะฉะนั้นเหลืออีกตัวหนึ่ง แปดอยู่ในหลักอะไรคะลูก หลักหน่วยเก่งมากค่ะลูกหลักหน่วยนะคะ ตัวสุดท้ายอ่ะ จะอยู่หลักหน่วยอ่ะ อ่านว่า อ่านว่า อ่านพร้อมกันทั้งต้นทางและปลายทาง เก่งมากเรียบร้อยยัง underline ขีดเส้นใต้ เพิ่งได้แค่กี่ข้อเนี่ยสามข้ออุ้ยตายแล้ว คุณครูวัชราวัชรีพรบอกว่า เสียงออกอากาศไม่ดังเลยของปสามคุณครูต้องไปดูดูเครื่องของคุณครูนะคะเช็คใหม่นะไม่ได้เป็นที่ต้นทางอ้าวข้อที่สี่อย่างรวดเร็วเลยอ้าวทำเองทำเอง สามอยู่ในหลัก หลักอะไรคะ ใครตอบคุณครูได้นักเรียนชายสามอยู่หลักอะไรหลักร้อยโอ้ช่วยเพื่อนนะดูเลยหกอยู่ในหลัก สิบ หนึ่งอยู่ในหลัก หน่วยอ่านว่า เขียนเป็นตัวหนังสือได้ยังไงคะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ยังไง สาม สามอะไร เก่งมากค่ะสามร้อยหกสิบเอ็ดไม่ใช่หนึ่งนะจ๊ะสามร้อยหกสิบเอ็ดนักเรียนหญิงอ่านใหม่ค่ะสามร้อย นักเรียนชายอ่านดังๆค่ะ ปลายทางอ่านดังๆค่ะ เก่งมาก โรงเรียนวัดเจ้าปลูกทำได้เปล่าเอ่ยคุณครูรุ่งทิวา โอเคไหม ต่อไปข้อที่ห้าเอาละ ที่จริงคุณครูเตรียมมากี่ข้อรู้ไหม สิบข้อ นักเรียนจะเอาแค่ห้าพันเหรอคะ เอาละเจอเลขศูนย์อีกแล้ว เก่งมากเลยค่ะสี่อยู่ในหลัก ร้อยศูนย์อยู่ในหลัก สิบเจ็ดอยู่ในหลัก หน่วยเวลาอ่าน เอาละสิมีศูนย์อ่าน อ่านว่าสี่ร้อยเจ็ดศูนย์ไม่ต้องอ่านเลยข้ามไปเลยเพราะว่าเขาเขียนศูนย์ยึดหลักไว้เท่านั้นเองอ่านว่าสี่ร้อยเจ็ดหรือเขียนเป็นตัวหนังสือได้ดังนี้สี่ร้อยเจ็ด เอาอีกเอาอีกเอาอีกไหม อีกหน่อยหนึ่งเนาะ เราต้องเอาคะแนนให้มันเยอะๆไงอ้าวอีกข้อหนึ่ง เอาละสิ เราจะพลาดได้ไงง่ายๆด้วยอ่ะเออ โรงเรียนหนองสะเอ้ง โอเคไหมทำได้เปล่าคะ รู้เปล่าว่าตัวเลขจำนวนไหนอยู่หลักอะไรเออ ห้าอยู่ในหลักอะไรคะ ร้อยหนึ่งอยู่ในหลัก สิบเก้าอยู่ในหลัก หน่วยเอาละเขียนเอาเอง โรงเรียนวัดเจ้าปลูกอย่าน้อยหน้านะทำให้ได้นะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า เท่าไหร่คะ ห้า ร้อยสิบเก้าโอ้เก่งจังเลย เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด ได้กี่ข้อแล้ว แถมอีกข้อหนึ่งได้ไหมคะ ได้ไหม ได้อ่ะพี่บอกพี่สวิตเชอร์พี่ช่างกล้องบอกว่าได้เอาละ <laughs> พี่บอกคุณครูจิมมี่เวลาใกล้จะหมดแล้วอ้าวเร็วเร็วเร็ว เจ็ดอยู่ในหลักอะไรคะนักเรียนชาย ร้อยอุ้ยมีคนตอบอยู่คนเดียวน้อยใจเนี่ย แปดอยู่ในหลัก สิบห้าอยู่ในหลัก หน่วยอ้าวเขียนเป็นตัวหนังสือหน้าบัตรนาว เจ็ดร้อย โอเคเยี่ยมมาก ไม่ใช่ค่ะแบบฝึกอยู่ไหนคะ อ่ามา วันนี้คุณครูมีการบ้านแบบฝึกนะคะทักษะนะ หน้าที่สอง กับหน้าที่สามทำเป็นการบ้านมานะคะหน้านี้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้วก็ตัวเลขไทยนักเรียนต้องอ่านให้ออกก่อนนะ อ่ะอันนี้เขียนเป็นตัวหนังสือโอเคไหม ใช่การบ้านหน้าสองแล้วก็หน้าสามเอาละสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วรับไปหน่อๆกี่กี่ร้อยคะกี่พันนะ เจ็ดพันคะแนนโอ้โหใส่กระเป๋าไว้เยอะเลยเอาละ อย่าลืมทำการบ้านแล้วก็อย่านอนดึกนะคะอย่าดูทีวีดึกนะทำการบ้านเสร็จแล้วก็มารับคะแนนอีกเยอะๆพรุ่งนี้ See you tomorrow สวัสดีค่ะ